ลองชิมดู ชิมสังขยา อืม มาแล้ว มาแล้วนี่ไงเมนูที่ต้องการ เมนูที่เราต้องการโห เฮ้ยเป็นอะไร อืม นี่มาดู ตุมตามคือ นมตุมตาม เนยตุมตาม แล้วก็
กินหมดพอดิ
แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็ ชีสตูมตามจ้า เปิดเพลงอีกแล้วอ่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ามา อืมอืม ขอกิน ให้ฟินฟิน มัน มันจะใส่เนยเยอะแม่เนยนม แล้วอันนี้สั่งชีสมันจะบวกอีกสิบบาท จะกินให้ดูอีกหนึ่งคำ ไอโบวี่เขาชอบจัดเลย ชอบชอบชีสไง
กลิ่นมันเหมือนเนื้อวัว
อืม อืม แบ่งกัน เอาไป ไม่ป้อน เดี๋ยวนะคุมมือถือสองเครื่อง รับให้หนูก่อนอืม
นี่ก็กินอันนี้ให้เขาไป
อืม ชีสนั่นแหละอร่อยว่ะ มันจะพร้อม เฮ้อ ป้าจ้อยว่าไงเออราดไปเยอะๆไม่เป็นเบาหวานกินให้หน่อย เออไม่เป็นเบาหวานกินไปเลยกินเข้าไปเออแล้วมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง อือหือแสบบ่ แสบบ่ คักบ่เอา เอา ไม่ไม่เป็นไรกินได้คำเดียวอุ้ย โรงพยาบาลอยู่ไม่ไกล โรงพยาบาลอยู่ไม่ไกลเอา เสียเด้อเสียเสียเออ โอ้ยนั่น แม่แนวบอ แต่ว่ามันเป็นชีสไงแม่อาจจะไม่ชอบ เขาจะแน่นนมแน่นเนย ฉ่ำ ฉ่ำ อ่ะ จัดไป อืม เมนูปวดใจ ปวดจิตปวดใจปวดใจปวดจึ้ง หลังพึ่งเดี๋ยวก่อนหนูขอกินก่อน ฮะหนูกินนิดเดียวเท่านั้นอ๋ออันนิดเดียวให้ลุงแอด อ่ะเออเอาจิ้มจิ้มเนยนม นี่ค่ะทุกคน เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขากำลังทดลองสูตรใหม่เขาเดินออกมาหาลูกค้ามาเจอโต๊ะเราเขาส่งให้เราทานฟรีจ้าทุกคน <laughs> สู้ๆนะทุกคนกินยั่วคนดูสู้ๆยิ่งกว่า เป็นไงโม ไหนดูดิ อ่ะ ดูคุณโมนะครับคุณโมนะครับคุณโมครับ เป็นไงครับบึบ เป็นไง สุดยอดเลย เจ๊จงว่าไง นี่ค่ะ แม่จง นะคะกับลูกโม อืม อร่อยมากเวอร์มาก อืมเดี๋ยวก็รอดูเมนูอื่นนะคะกำลังทยอยมา ลุงแอดหน้าตาพริมมากความสุขเลยอ่ะ
เคยกินแต่ไอ้นั้นโรตีเป็นแผ่นพับ
ก็ต้องลองอ่ะของมันต้องลอง ของมันต้องลอง
ๆกินโรตีกล้วยโรตีอะไรกินไม่เป็น
นอนนอนนอนวันนี้นอนค่ะ
ตีไข่ เหรอ
นอน ร้านนี้เปิดเที่ยงวัน <laughs> เที่ยงคืนนะคะทุกคนดอนเมืองไม่หลับไหล ใครว่าไงไม่สนใจค่ะ ร้านต่อไปคืออะไรดีทุกคน
กลับบ้านนอน
ร้านต่อไปคืออะไรดี ไหนขอขอไม่เอาเอาจะขอแค่น้ำมันเฉยๆอะ เออ <laughs> Hello uh what's that your mom and if you say yes tell her hello for me I'm from Florida mm, the south of America Florida Okay okay Lucy say hello to you you แม่พิมพ์คำพูดคำว่า hello Lucy หน่อย อ่ะ พูด hello Lucy
ฮัลโหลลูซี่
ฮัลโหลรุซี่ <laughs> ยิ้มใหญ่เลย Big fan my big fan from ยู เอส เอ Florida ทีนี้
จงมีคนสั่งแกอีกแก
พี่ตู่ ใช่
ที่บ้านของแกในแก้วอ่ะมีคนสั่งเอาไปแล้ว
นี่ นี่เธอ
ชาสตรอเบอรี่
อันนี้คือตูมตามของเขาก็คือเนยและก็นม ตูมตามวัฟเฟิลวาซ่าน เนาะเป็นอะไรที่เข้าใจได้ เนี่ยโมแล้วแบบเองตื่นมาเจออย่างเงี้ยแล้วเจ๊กินอย่างเงี้ยเองไหวปะเวลาอย่างเงี้ย มันก็ได้เด้อ มันมันไม่ใช่แค่ทุกคนเห็นว่ามันเยิ้มๆอย่างนี้นะมันหอมเนยแบบเขาจะแบบ bolus dose เนยกับ นมข้นนะคะเข้าไปร้อนๆแล้วก็เป็นโรตีที่แบบใส่ชีสเข้าไปแล้วก็ปิ้ง ทอดโรตีมาแบบกรุ่นๆอันนี้เราได้เอ่อ วัฟเฟิล
เป็นรสชาติไงไหนลองสิ
อร่อยมาก สั่งขนมปังมาจิ้มมาจ้ำ
โอ้ย มีอะไรเนี่ยอันเนี้ยอ๋อ
อืม
กล้วย
ไอ้น้ำอันเนี้ยก็นี่อันนี้ไปด้วยอันนี้ไปด้วย
กล้วยตะจ้อย
รับรองเข้ากัน สั่งอันนี้แบบไม่ใส่น้ำตาลเลยดีมาก
เออ มันกินแล้วแล้วน้าตรงยังไม่ได้กิน
อู้
ยังไม่เห็นจิ้มเลยเมื่อกี้ จัดการซะ มันเป็นโควต้าของ
อืม อันนี้อะไรอ่ะ กล้วย
รักแล้ว ของโตเราก็ไม่รู้
ตัวเราเนี่ยนึกออกแล้วสั่งตอนแรกไง
สั่งให้ตาจ้อย
โรตี
ก็ต้องเอาชิ้นนึงอ่ะ
กล้วยเอาตรงกลางน่ะดีที่สุดแม่แต่ตรงขอบมันก็อร่อย อ่ะจิ้มเลย อ่ะใส่ปากป้อน
ห่างกว้าง
น่าป้อนกันเองอีกเอาเอาอ้าวไงล่ะเมียป้อนผัว
กระแทกกึบ
เมียป้อนผัว
เอาทำไว้ซะ
เออถ่ายไม่ทัน
ทำไว้ซะ เดี๋ยว เวลาเหลือน้อย
อืม ตัดขาไปเลยแบบเนี้ย
สำคัญยายดมมันปล่อยมือตาจ้อยอ่ะ
อืม
แล้วเราไปต่อก๋วยจั๊บที่เยาวราช ไหนๆก็มาแล้ว
อืมป้าจอยน่ารักอะ ไหนทำท่าให้ดูนี่ให้แฟนๆดูหน่อยดิ ไหนไงคะ งงแงมากแปดสิบเอ็ด อ่ะ ยายโดมป้อนหน่อยดิป้อนอีกคำหนึ่งดิ เอาพ่อป้อนแม่หน่อยเร็วๆแม่เขารออยู่วางวาง เอ๊ะ ป้อนหน่อยเร็วๆแฟนๆอยากดู
เอา พ่อป้อนตาจ้อยอะไร
แฟนๆเขาอยากดู
โอ้แม่ไม่กินกล้วย โรตีกล้วย
กินไปเถอะ คำเดียวคอนเทนต์น่ะคอนเทนต์ อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออ นี่ไง อือหือ
โล
ร้อน อ่ะส่งไปค่ะเอ๊ะทำไมส่งไปแล้วหมดแล้วหมดเลยวะทางนู้นอะ
แล้วจะส่งมาทำไมอีกรู้ว่าส่งมาแล้วหมด
ส่งไปแล้วหมดส่งไปแล้วหมดตลอดเลย อืม
เอาอีกแล้วเหรอ เอาช้อนทำไมเยอะแยะเอามาเอารอบเดียวก็พอ
เฮ้ย เฮ้ย แปดสิบเอ็ดขวบเนี่ยคนอื่นเขานอนหมดแล้วนะบ้านอื่นอ่ะไม่ใช่มานั่งอยู่ยิ้มแป้นอยู่ตรงนี้นะ หืม
พอแล้ว
มีอะไรอีกไหมได้สั่งอะไรอีกไหมไม่ได้สั่งแล้วนะหมดแล้วแหละ
พอแล้ว
ใช่ช่ำ
แต่อย่าดมยังสู้อยู่
พอ
ๆสวีทมาก น่ารักจังอบอุ่นสวัสดีพี่ที่วารัตโอ้ยนึกว่าแต่วันนั้น อันคอมเมนต์ไปนึกว่าแต่จะเทน้องแล้วน้องก็ลุ้นอยู่ โหเอ๋ย ดีใจเห็นพี่เขามาคอมเมนต์แม่หนูขอทิชชู่หน่อยสิ สักสองผืนโอเคพอพอพอดีอ่ะร้านเนี้ย
พอแล้ว
อร่อยวันนี้คือแบบ
ถ้าไม่เคยสั่งกินเลยกล้วย
ไอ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 อันที่ตูมตามอ่ะไอตรงน้ำเนยอ่ะอร่อยเนาะเนยกับนมอ่ะเอามาจิ้มวาฟเฟิลเมื่อกี้เลิศนะ
ชอบโรตี
จิ้มอะไรรังผึ้งยาดมอ่ะ <laughs> นัตตี้นี่พาคนแก่มาฟิน นะคะ เก็บอาการไม่อยู่มีความสุขหลานชายมาหา ลูกโม ลูกโมกับแม่จง ถูกใจลุงแอดเลยมินมิวบอก
อร่อย
อร่อยชอบนะทำเป็นเก๊ะ เนี่ยถ้าร้านอย่างเงี้ยลุงแอดไปไป แบบ หนูก็จะชอบแวะแต่ของคาวใช่ไหมวันนั้นดึกๆไปแวะร้านขนมปังปิ้ง ทำเป็นเก๊กสั่งไปสั่งมานั่งไปนั่งมาเอาอีกสั่งให้หน่อยดิสั่งให้หน่อยดิสั่งอีกสองแผ่นให้หน่อยดิ Now that was real love. I love that your mom and dad are real beautiful. ทำไมวันนี้ลุงดูหล่อจังเธอฟิลเตอร์เธอฟิลเตอร์อ่ะแต่ไม่ฟิลเตอร์ก็หล่ออยู่นะเอาใดๆเดี๋ยวฉันเอาฟิลเตอร์ออกก่อนเด้อ ลุงแอดเวลาเจอของหวานเขาจะแบบละมุน ยิ้มน่ารักอะฉันรักเขาว่าเธอ ฉันรักเขาจริงๆอันนี้ no filter แล้วนะโอเคปะ ฉันฟิลเตอร์ทำไมนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย เสื้อนี้มีคนเอาแล้ว คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากอุ้ยเวลานี่ตอนนี้ก็ดูน่ารักหรอกทุกคนเวลาตีกันบ่น่ารักหรอกเด้อเวลาเถียงกันด่ากันนะยาเด้อ
ไม่เคยด่า มีแต่เถียงกัน
อืม
ไม่เคยด่า
ร้านนี้สบายนะคะคนโอนมาได้นะคะเก้าอี้เก้าเออสบายเลิศห้องน้ำฉ่ำ ร้านกว้างนะคะแล้วก็เมนูแบบเยอะมาก ฟิลเตอร์ทำไมก่อน <laughs> วรรณพรฉันอยากจะละมุนไง เอาละเอากินให้หมดนะคะสังคมกำลังดูคุณอยู่
เอาแล้วสองคนเหลืองเขียวเนี่ย
ขบวนการเหลืองเออเขียวเหลือง พอแล้วไอโมโมอย่าไปกินมากอ๋อกล้วยไม่ได้กินไม่ได้ลืมไปโพแทสเซียม โอเคโอเคเข้าใจได้
แต่มั่วว่ากินกล้วยไม่ได้
นี่ที่นี่เขาไม่หลับไม่นอนจริงๆคนคนกรุงเทพเขาไม่หลับไม่นอน no filter รับได้ไหมอ่ะมีกะเต็มหน้าเลยแต่มันเบาละพอพอพอหายประจำเดือนปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมาหน้าขาวสว่างอีกครั้งหนึ่งตอนนี้โอเคแล้วแต่ผมคือไม่ไหวขับรถผ่านร้านทำผมช่างบอกว่าเมื่อไหร่จะมา วะแต่เราก็พยายามที่จะไม่
ไม่ก็ต้องกินอ่ะมันไม่มีใครแล้ว
นะคะ ช่วงที่
ต้องรอกลับไหม
นอนงีบไปหนึ่งชั่วโมงวันนี้นะคะก็ตื่นขึ้นมาเป็นสภาพนี้ รับได้เสมอ
เครื่องปั่นอันเนี้ยดังกระตุ้นมันเสียงก็ดัง
ฮะ
เครื่องปั่นอันเนี้ยมันดัง
ปั่นดีปั่นเลิศ
ใช่ถ้าปั่นพวกน้ำพวกอะไรยี่ห้อนี้
คนละสองอันก็ดี
ชอบมาก
เออนั่นแหละ
จริงหรือเปล่าพี่เล็กพี่เก๋ อะไรนะ
เขาแบ่งกันแล้วเนี่ยคนละสองอันสองอัน
ไหว ฉ่ำไหมพี่จงฉ่ำไหมฉ่ำตาลอยเลยนะ ขออินซูลินแบบฉีดมาเลย
นี่แบ่งกันแล้วอันนี้กินแทนในโมอ่ะ
ใช่ขนมกับลุงก็ของคู่กันจริงๆ หัวใจมีสี่ห้อง ไอเจสามห้องแอบให้ลุงหนึ่งห้องยังไงแล้วจริงเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะทุกคน
โอ้ย
นี่ เดี๋ยววันหลังจะลองสั่งแบบเมนูปั่นบ้างดีกว่า พวกไอ้นี่ไงแม่ปังเย็นน่ะแบบไม่หวานก็ได้แล้วก็มีขนมปังต้องพาพวกเด็กๆมาเนาะไอ้ปาล์มคงจะอุยตุยอุยตุยเลยอ่ะ ไอ้ปาล์มไอ้ปานอย่างเงี้ยสั่งพวกเมนูแบบปังเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันเย็นสบายดีด้วยไง
เชื่อไหมถ้ามันมาคราวเนี้ยมันไม่กินไก่ยี่ห้อนั้นมันจะต้องเข้า อี เค เอฟ ซี
เป็นไปได้อยู่
เต็มที่เลย
ปังเย็นก็อร่อยวันนั้นกินกัน
ไปบอกนี่
ป่ะค่ะทุกคนเราจะได้เดี๋ยวเราจะเตรียมเดินทางกลับบ้านละ ถ้าเกิดว่าทะลึ่งตึงตังไม่หลับไม่นอนมีอะไรแบบเก๋ๆอีกก็จะไลฟ์อีกโอเคปะแต่ถ้าไม่มีก็ bye bye good night นะคะทุกคน นะคะขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะคะที่เป็นพลังให้บานอ้วนนะคะช่วงนี้บอกเลยว่า ชีวิตส่วนตัว
แล้วก็เดินมาทางนี้
โอเคแต่ชีวิตการทำงานนะคะค่อนข้างซับซ้อนมากๆเลยช่วงนี้นะคะขอกำลังใจขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะด้วยการสั่งซื้อจำนวนมากนะคะขอบคุณมากๆขายดีมากๆช่วงนี้ขอบคุณนะคะแต่งานระบบข้างในเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำ เอกสารการทำสต็อกอยู่นะคะกำลังแก้ไขอยู่นะคะยังไงขอกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่ช่วยอุดหนุนจำนวนมากแบบนี้นะคะให้บานอ้วนอยู่ได้มีความสุขนะคะทำธุรกิจก็ดีนะคะ
หกสิบกว่าก็แปดสิบเท่ากันแล้วนะ
มีแฟนเพจที่น่ารักอ่ะ คุณพี่คุณพี่มาช้า คุณพี่มาช้า
แขนข้ากับแขนแกยังเท่ากันเลย
ดูย้อนหลังไปก่อน นะเดี๋ยวบัตรอ้วนไปแล้วเดี๋ยวขอเช็คบิลก่อน
แกตั้งแปดสิบกว่า
ลุงแอดจ่ายตังค่ะ จ่ายตังค่ะ เขาเขาเขาเช็คไปเดินไปเช็คตรงนู้นหรือว่าเราจะ ไปแล้วเด้อ น้องๆ <laughs> อืมคุยกับไอ้คือบัตรอ้วนไลน์คุยกับไอ้โบวี่ตลอดไงพอดีคุยเรื่องงานแล้วในห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยเปิดเข้าไปแล้วก็อยู่ขวามือห้องน้ำดี
มีห้องน้ำไหม มีห้องน้ำไหม
ชอบตรงไหนรู้ไหม
เก้าอี้เขานั่งดีอย่างนั้น
เก้าอี้นั่งดี
ซื้อหน่อยมาบ้าง
เก้าอี้นั่งเต็มดัก
จะต้องให้สูงกว่านี้
เก้าอี้เต็มดัก
อืม
เก้าอี้ดีนั่งไม่เมื่อย
อันที่กินข้าวเรามันไม่ค่อยเต็มอ่ะเนาะมันนั่งห้อยๆยังไงไม่รู้
นั่งไม่ธรรมชาติ แต่ให้ซื้ออีกก็เต็มบ้านแล้วนะแม่
ไม่ได้อะ มันห่างจังเลยโต๊ะ
อืม
ต่อ ต่อไปเอาไปไว้นู่น
อืม
โต๊ะเลี่ยมกินข้าวอย่าไปให้มีบริษัท
ยายโดมกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ
หักคอนี้ ต้องกินแล้ว
นี่มีห้องน้ำด้วยนั่งสบายด้วย ทำไมอ่ะลุงลุง ลุงเขาลดราคาให้เหรอ
เราได้สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อลดสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของร้านนะคะ ต่อให้ไม่ลดพี่ก็มาอุดหนุน เพราะพี่คนดอนเมืองพี่อยู่แถวนี้แหละพี่โอเคพี่ happy โอ้ยโอ้ยขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยที่เอ็นดูน้องๆพี่ๆอัดฉีดกำลังใจจะซื้อไม่ซื้อไม่ว่าขอกำลังใจเดี๋ยวบัดอ้วนอัดฉีดเงินให้น้องทีมงานนะคะเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าสู่ภาวะปกติตอนนี้ยังไม่ปกตินะตอนนี้ยังแบบสต็อกยังต้องทำนู่นทำนี่อยู่ เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องรหัสสินค้าการจัดบ้านอะไรต่างๆ Oh really? Oh morning เอ เอ็ม morning okay Thailand at night now Thailand um ten and fifty fifteen P M at night. Uh-huh. Bedtime for almost people in Thailand, but not my family.
โอเคไปก่อนเด้อขอบคุณเด้อสวัสดีค่ะ